คนดูครับพี่จะไปถามไวตอบไวจับเจอเจนซิ่งนะครับ ภายใน 5 วิถ้าตอบไม่ได้คือไม่ได้เลยนะครับ มา คุณเจอครับ ผมมีคำถาม 5 ข้อถ้าตอบได้ภายใน
ว่าไงครับว่าไง
5 วิคุณจะเอาอะไรจากผมก็ได้ ผมให้เลย
อืม
คำถามที่หนึ่ง Free Fire เปิดมาแล้วกี่ปี
อ่ะ เจ็ดปีครับ
นะคำถามที่สองตัวละครที่ชอบเล่น
เคลลี่ครับผมเคลลี่
นี่
เคลลี่ครับเคลลี่
แน่ใจ
วิ่งไวไงครับสายไฮไลท์ต้องมีอยู่แล้วแม่
เนี่ย คำถามที่สาม UID ผมกี่หลัก
แปดหลักครับผม
นี่สามคำถามแล้วนะถูกแล้วนะ
อืม อันนี้ผมเตรียมเลือกได้เลยไหมครับ อยากไปกล่องจุ่มอะครับ อยากได้ลาบูบูพอดีเลย
อ่าได้ได้ครับคำถามที่สี่
อ่า
รองเท้าที่ผมชอบใช้รองเท้าอะไร
รองเท้าบูทครับผมรองเท้าบูท
หนึ่ง
เฮ้ย
สอง
รองเท้าอะไรวะรองเท้าแตะรองเท้านักเรียนรองเท้าไฟเฮ้ยรองเท้าไฟรองเท้าไฟ
สาม สี่ อ่าโอ้ยโอ้
รองเท้าไฟเปล่า
ยโอเคโอเคถูกถูกถูกถือว่าถูกถือว่าถูกถือว่าถูกคำถามที่ห้า
รองเท้าไฟรองเท้าไฟ เฮ้ย ระดับสุดท้ายนะครับผมเตรียมเลือกของกันนะครับเดี๋ยวผมตอบถูกผมวิ่งไปเลย
ง่ายง่ายเลย
ผมวิ่งเข้าไปร้านประจำผมเลย
อ่า อ่าได้แล้วคำถามที่ห้าผมเล่น Free Fire มาแล้วกี่ปี
เจ็ดปีครับ หกปี ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ผิดหมดเลยนี่กี่ปีวะเนี่ยรู้ไหมเนี่ยกี่ปีอะ
ก็เจ็ดปีไง
อ้าวผมถูกเลย
แล้วคุณแล้วคุณจะลกทำไมอ่ะ
เอาอย่างนี้ผมถูกไหม
ไม่คุณ
ไปเลยเลือกของเลยไปเลยเลือกของเลยอย่างเงี้ยไปเลย
อ๋อก็ได้
เลือกของครับเลือกของ ผม เลือกของครับ เลือกของครับ ไม่ได้จับมือเดียวนะครับแต่จุ๊บมือด้วย
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้